สวัสดีเจ้า วันนี้ป้านอมจะมาทำแกงปลาใส่มะละกอนะเจ้า กะแกงปลาใส่มะเตดนะเจ้า บ้านป้านอมเรียกว่าอย่างนั้นเนาะ ก็มีปลานิลเจ้าได้หั่นเป็นท่อนเป็นชิ้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็มีมะละกอเนาะหั่นเป็นชิ้น มีอ่าส้มมะขูดนะเจ้า อันนี้ป้านอมใจเป็นส้มมะกรูดนะเจ้า ใส่มะเขือส้มตัวเนาะ มีชูรสรสดีแล้วก็ปลาร้านะเจ้า แล้วก็มีใบก้อมก่อส้มตัวนะเจ้า ต้นหอมผักชีเนาะ เอาไว้โรยด้านหน้าตอนสุกนะเจ้า อ่า ที่นี่เรามาดูพริกแกงกันก่อนนะเจ้า พริกแกงก็มี อ่า มีจะไคร้นะเจ้า มี อ่า หอมแดงกระเทียมเกลือ แล้วก็ขมิ้นนะเจ้า ใส่ไปสองแว่นเนาะ แล้วก็มีพริกสดนะเจ้า มาเอามาลงมือโขลกพริกแกงกันก่อนเจ้า เอาพริกกระเทียมทุกอย่างลงไปตำก่อนนะเจ้า โขลกพริกพอแหลกแล้วนะเจ้า แล้วก็เอาปลาร้าสับเนาะลงไปโขลกกับพริกเลยเจ้า โขลกพริกพอแหลกแล้วเนาะ ผสมกับปลาร้าเข้ากันดีแล้วเจ้า ละไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูที่หม้อแกงกันก่อนเจ้า พอน้ำเดือดแล้วนะเจ้า ป้าก็จะเอาพริกที่โขลกตะกี้นะเจ้า ลงไปเนาะ ตักน้ำมาล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไปนะเจ้า แล้วปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย แล้วก็เอามะละกอนะเจ้าลงไปเลยนะเจ้า น้ำแกงเดือดขนาดเลยนะเจ้า ทีนี้ป้าก็จะมาใส่เนี่ยเจ้า ปลานิลนะเจ้าลงไปเลยเนาะ ปลานิลลงไปเลย แล้วก็เอามะเขือเทศลงไปเลยนะเจ้า แล้วป้าก็จะใส่เป็นส้มมะกรูดนะเจ้า เพื่อนๆจะใส่เป็นส้มมะขามหรือว่าส้มอันอื่นก็ได้นะเจ้า แต่ป้าชอบส้มมะกรูดเนาะ มันจะได้หอมนะเจ้า นะเจ้า ใส่ลงไปเลย ทีนี้ป้ามาชิมก่อนนะเจ้า อืม ลำขนาดเจ้า แซ่บเนาะ สุดยอดเลยเจ้า กับข้าวบ้านๆแต่ลำลำนะเจ้า ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เนี่ยเจ้า ใบก้องก่อส้มนะเจ้า ผักคุณตูเนาะ สุกแล้วนะเจ้า มะละกอนิ่มแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเจ้า ต้นหอมผักชีใส่ไปเลยนะเจ้า เจ้า น่ากินขนาดเนาะเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ ทีนี้เรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะเจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะเจ้า แกง อ่า ปลาใส่มะละกอนะเจ้า จะได้ก็ขอขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชมเนาะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านอมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะเจ้า คลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า